สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่
น้าแดงออกดีเด้อน้าแดงอย่าไปใส่เด้อ
ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาเดินทางมาถึง
เดี๋ยวอาจารย์ ตัวน้ำไปเข้ามาเด้อ
วัด ปู่สายเขมรเฮาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อไทยซีมาแสดงความยินดีกับนำปู่สายเขมรเฮานะครับ ตัวเลขแนวทางของปู่กับเขาตรงๆเลยนะครับ17ตรงๆครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเฮามาไปแสดงความยินดีกับปู่กันเลยครับ
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับ
กราบ
เอาสาธุ
ครับ
นมัสการเด้อ
เจริญพรเพียงใดแสดงความเสียใจยินดี
จ้ะ มาแสดงความยินดีค่ะหลังเขาเต็มๆนะคะเนาะ
มันออกอยู่ติ
ไว้ออกแล้วปูเต็มแล้วครับ
โอ้ย ตรงๆคุณแล้วค่ะ
นี่บ่ ตาราง เอานี่ตัวมันถือคักๆโค้งสุดท้ายลงให้เพิ่นอยู่ลง57 17 19โค้งสุดท้าย
ว่ามาจังไดมีอยู่ในใบ
มีบ่
พระอาจารย์เขียนให้อยู่
มีอยู่ครับ
17มีอยู่บ่
มี
ไอ้เบิ่งดูชุดเต็มเฮาแม่นบ่ถือทั้งบนทั้งล่างบ่ชุดเต็มแต่
ครับ
มีชุดเต็ม
มันทำเป็นตัวกลับเนาะ
มีอ้างอิงแล้วเนาะหาบ่
มาเอาจังได
เอา
้
บ่มาบ่มีชุดอ้างอิงสิมาได้จังได๋
มาเบิ่งดูอันผู้เขียนน่ะ
มันเป็นหยัง นี่ครับพี่น้องเบิ่งเก่า
โอ้สามหางน่ะเด้สี่หาง
ครับ เต็มๆตัวปูวงกลมให้พร้อมเลยนะครับ
เอา
เนี่ยพี่น้องเฮา
แม่น
ครับ มาแสดงความยินดีกับปู่สายเขมรครับ
เอาสาธุเจริญนำบัด
FC เฮาทุกท่านนะครับ
นี่แหละตัวอ้างอิงเฮาก็มีอยู่
ครับ
เพราะว่าเพิ่นมาบัดโค้งสุดท้ายที่ให้เพิ่นไปหั่นเนาะ ก็เลยบอกเพิ่นไปว่าผู้ช่องเขาเจ้ามา หลัก10คือ1หลักหน่วยคือ7บนถ้าวิ่ง1กับวิ่ง7บนวิ่ง1บนนะบอกเขาเจ้าอยู่ ปู่เคยบอกไปตามช่องอยู่เด้มันบอกว่าคันเลขมันออก07แล้วมันสิออก17ปู่ว่าแม่นบ่
ครับแม่น
ครับ
แมนค่ะแมน
ครับ
ออกอีหลีบ่บัดนี้
ครับ
ค่ะ
ปู่ว่าคันมันออกแล้วมันสิออกอีหลีปู่ว่าน่ะแต่งวดนี้เฮาก็บ่ทันได้ว่าจั่งใดเนาะ
ครับ
ค่ะ
แสดงความดีซะก่อน
ครับมาแสดงความยินดีกับปู่สายเขมรเด้อครับ FC ให้เวลาปู่จักมื้อสองมื้อเด้อครับสำหรับสุดเต็มเนาะปู่เนาะ
เอาสาธุนำสาธุนำ แม่น
ค่ะเดี๋ยวคัน
ก็บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังคือว่านั่นล่ะ
จะ
ครับ เดี๋ยวนี้ก็ FC ก็ ผู้โชคผู้หมานนำปู่ก็ดีอกดีใจก็ถือว่าเฮามาแสดงความยินดีครับมื้อนี้บ่ได้มาเอาตัวเลขฝากแนวทางของ
เพิ่นก็โทร
FC นะครับมื้อนี้มาแสดงความยินดีนำปู่
เพิ่นก็โทรมากันหลายอยู่ดอกนี่เห็นบ่ที่ปู่ว่า7ไอ้8910ไม่มาด้วยกันแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
ปู่บัดจับ19แม่นบ่
ครับ
ครับ
บัดนี้ปู่ว่านี่เลขวิ่งคือ เลขหลัก10เอ้ยหลักร้อยคือ0 079แม่นบ่
ครับ
ปู่ก็เลยมาจับเอาตัวนี้นี่มาจับเอา17 19ปู่ว่าที่แรก
ค่ะ
ครับ
ปู่ว่าเฮ็ดไปแล้วมัน
ตาล่างกับเขาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ17นะคะเนาะ
ปู่เคยบอกบ่ในตารางปู่ก็บอกทุกคลิป
ครับ
เลขนี่ถ้ามันบ่ออก08มันสิออก07แม่นบ่
ค่ะ
ถ้าหลุด07ไปปุ๊บมันสิออก17 ทันที
เป็น 17ทันทีแม่นครับ
ปู่เคยบอกว่าในคลิปปู่สิ
ผมก็จ
บอกค่ะบ
บอกตลอด
ำได้ครับ
อก
นั่นน่ะ ปู่ก็บอกอยู่
เพราะว่า FC เพิ่นก็ติดตามแนวทางเฮาอยู่ตลอดนะครับ
เพราะว่าในสร่างสี่เหลี่ยมปู่ว่าอยู่เฮ็ดจังได๋มันก็บ่หลุดปู่ว่าอยู่ บัดนี้ก็ปู่ก็เลยลงชุดเต็มให้แม่นบ่ชุดเต็มก็มาเต็มอีหลีชุดเต็มแม่นบ่
จ้ะ
ครับ
เขา
ครับ
ตัวตรงเลยเนาะ
ตาม
ตัว
ค่ะเนาะ
ที่จริงป
ตรงตัววงเลยนะครับปู่
ูเคยบอกว่าตามที่จริงนี่เด้อ ตัว3นี่สิบ่มีตามที่จริงปู่เฉียว6ใส่ตัวนี่
ครับ
ค่ะ
ตามเฮ็ดมาปู่ว่าเฉียว6ใส่บัดนี้ปู่เลยว่าโอ้ย3มันบ่มีเพราะว่า3มันอยู่ท้ายหมู่ปู่ว่า
ครับ
ครับ
2กับ3มันบ่เกิดปู่ว่าน่ะ
ครับ
ปู่เลยเอา3มาใส่ให้มันเป็นตัวประกอบให้มันเต็มในช่อง นะ เอางวดหน้าเฮาก็จังค่อยว่าใหม่งวดนี้
ค่ะ
ครับ
มันก็ผ่านไปแล้ว
เอาไม่นะคะเนาะ
ดีใจความยินดีนำก็
ครับ
มีผู้ใดถืกแน่ก็ดีใจนำ
ครับ
ค่ะ
สำนักใด ถืกนำก็ดีใจนำ
ค่ะ
ผู้ไปปล่อยนำก็ดีแต่ก็ฮู้จักหม่องมาคือเก่าน่ะ
ครับ
เอาไปเบิ่งหลายๆช่องกันปู่ก็บอกอยู่นี่ปู่ไปจดให้บ้านผาท่องเฮานี่
ครับ
ค่ะ
ครับ
57 19 17บ้านผาท่องไป
โอ้
ครับ
บิณฑบาตมื้อเช้านี่
โอ้ยถือเบิดบ้านตัว
อืม
ถือเบิ
สั่นค่ะ
บ่ฮู้จักคือกัน
ดบ้าน บ่ถือแต่ลักหัวแม่นบ่ปู่
ปู่เขียนให้3ตัว
โอ้เขียนให้เน้นๆเลยเนาะ
มี57มี17มี19
ครับ
โอ้ค่ะ
ไปบิณฑบาตมื้อเช้าก็เลยเขียนให้บ้านผาท่องเฮาก็เอาแต่ในนี่ล่ะเลข
ก็คือ FC เพิ่นสิจำได้นะปู่เพราะว่าปู่ปล่อยชุดเต็มตั้งแต่ต่องวดแม่นบ่แล้วก็ปู่วงกลมให้ตั้งแต่ต่องวดได้เด้อนั่นครับ
แม่น แม่นแม่น
FC บ่ได้เขียนเด้
ครับ
นั่นน่ะ
เพราะว่าถ้าไผเบิ่งคลิปแรกก็คือสิจำได้นะ
คือคลิปแรกบ่คลิปแรก
ต้องหวดในโค้งสุดท้าย
ก็เบิ่งนี่ก็ฮู้นี่เห็นบ่ ที่ปูลงไปเห็นบ่เนี่ย ที่แรกมันเป็นชุดเต็มชุด3ตัวอยู่ในนี้ปูเบิ่งแล้วมันโอ้มันไปดังกันหลายโพด
ครับ
ค่ะ
68กับ08มันก็ดังโพด
แม่นค่ะ
ครับ
ปูก็เลยว่าสิมาเอาข
เปลี่ยน
อนก้นชุดท้ายให้ปูก็บอกลอตเตอรี่ปูก็มีปูก็บอกอยู่แม่นบ่
ครับ
แม่นค่ะ
ปูไปซื้อลอตเตอรี่มาเนี่ยเอา17นี่มัน17 16 19มันไปออกกลับหยังออกกลับกันลอตเตอรี่ บ่แม่นว่าปูบ่ซื้อมาปูก็ซื้อมาอุดหนุนรัฐบาลนั่นล่ะเพิ่นก็เลยอุดหนุนเฮานั่น
อืม
มันก็อุดหนุนเราคืนติ
นี่16ปูก็ซื้อนี่17ปูก็ซื้อเห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
อุดหนุนรัฐบาลนั่นน่ะ
ครับ
แต่ว่าซุมบ่ถือมันบ่อยากให้เบิ่งดอกอาย
เอาซุ่ม
<laughs>
นี่19 ปูก็ซื้อนี่ก็สิมักคักกันบ่มี17
ถูกนะ
19แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
นั่นน่ะมีส่ำนั้น
ค่ะ
ก็ซื้อให้เบิ่งคือกัน
ก็โชคมันไปเนาะปู่เนาะ
ผู้โชคมันก็
ค่ะ
เอาใบนั้นขึ้นมาสู้
ดีใจนำ
เลขบัดนี้เลขตารางเฮานี่
ใบไต่ขึ้นมา
เนี่ย
พระอาจารย์ก็ยังบ่ทันละเฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็บ่ทันละว่าสิปล่อยเนาะค่ะ
ใบ อืม อืม
กะเฮาบ่ทันได้ปล่อยดอกกะเอาเว้าง่ายๆก็คือให้มันใกล้ๆซะไปเนาะ
ค่ะ สิปล่อยรอโค้งสุดท้ายบ่คะพระอาจารย์
เอาเลาะโค้งสุดท้ายซะเพราะว่าไปผู้มันกระแสมันแห้งโพด
อ๋อ ค่ะ
อ๋อครับ
มันแห้ง
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อใดสิ
เอาตามพระอาจารย์สะดวกแล้วค่ะ
เดี๋ยวมื้อใดจังได๋สิโทรแอดมินมาดอกแอดมิน
ครับผม
จ้ะ
ที่เพิ่นมาติดตามเพิ่นมัน
ครับ
ก็มันจ่อหลายโอ้คันเฮาปล่อยเร็วหลายคันปล่อยมื้อนี้ไปก็คือเก่า
ค่ะเดี๋ยวก็หาซื้อบ่ได้เนาะ
ตึม ก็หาซื้อบ่ได้คือเก่าซื้อบ่เต็มที่
ค่ะ
โค้งสุดท้ายเขียนให้โยมเพิ่นไปจังซี่นี่ก็เลยบอกเพิ่นว่าถ้าเลขชุดนี้มันเต็ม เลขคันเลขชุดนี้มันเต็มให้เล่นชุดนี้เด้อ
อืม โอ
ครับ
ให้เอาไป้ให้3ตัว
ให้สามตัวโอ้เก็บไม่ได้สามตัวเนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
เนี่ย เล่นชุดนี้ 919 917ให้ไปหั่นน่ะ
อืม
นี่ล่ะเอาให้ไปอยู่บ่แม่นว่าบ่ให้
ค่ะ
ตามหลักมันก็ธรรมดาล่ะมันก็มีเข้ามีหลุด
ค่ะโค้งสุดท้ายมาพระอาจารย์ก็ว่าซื้อโลด1757เนาะนักๆพระอาจารย์บอกอยู่นะคะพี่น้อง
แม่น ครับ บอกอยู่ว่าให้ซื้อโลด
ค่ะ
แต่ปู่ก็มั่นใจ19หลายหนึ่งบาทนี่อ้าวคัน19มันก็คือมาช่วยกันหลายปู่ก็เลยก็ถึง19 16 16ก็ตัดทิ่มมันละโอ้ยง่ายซะมัน
ค่ะ เอาวันนี้ก็มื้อนี้แสดงความยินดีน้ำปูแล้วแล้วบัดนี้คันปูสิปล่อยจังใดก็จังโทรติดต่อกันเนาะปูเนาะ
เอา FC แอดมินผู้ออกไม่ออกเฮาก็พากันใจเย็นๆเด้อเฮาบ่ต้องไปกระตือรือร้นดอก
ครับ
ค่ะ
บ่ต้องไปกระตือรือร้นคันปู่การันตีไว้ว่า ปู่เคยปล่อยมานี่30งวดนี่30กว่างวดนี่
เลขสวดเฮากับเขาเนาะค่ะ
เลขสวดกับเขา
เขาเตารีดแล้วก็
เตารีดกับเขาบ่แม่น สวดเงินล้อหา
สวดเหรียญลอหา
กับเงินห้าง
กับเงินห้างกับเขา
ปู่ตีเงินห้างเด้เด็กน้อยมาห้องบอก6 7 9ปู่บ่มัก
ค่ะ
ปู่มัดมัก1
อื
ครับ
ม
ปู่ว่าเก้ามันสิเป็น1ปู่ว่าน่ะปู่เลยเล่น7117เห็นบ่
อ
ครับ
ืมค่ะ
ที่ปู่ลงไปให้น่ะ16ปู่บ่ได้เอานะ
เงินห้างกับเขา
ครับ
แม่นนั่นน่ะ
เหรียญลอหากับเขา
ล้อหากับเขา
ค่ะ เดี๋ยว
ไอ้ว่าเลขสวดกับเขาทุกอย่างเขาหมดปู่ บ่แม่นปู่ฝันเห็นพญานาคยกหัวแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
พ่นน้ำลงข้างล่างปู่ว่าน่ะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
พญานาคปู่ก็ตีเป็น7กับ9แม่นบ่
ค่ะน้ำก็หนึ่ง
น้ำก็ง่าย
โยมเพิ่นมาแต่ชลบุรีโยมเพิ่นมาแต่ชลบุรีเพิ่นมานั่งอยู่นี่ ปู่ก็เลยบอกว่าห่วยคันเลขมันออกได้กับพี่17กับ19ตัวมันสิออกได้ปู่ว่าจังซี่
ๆครับ
อืม
ปู่บอกว่ามันสิออก17กับ19เลข
ครับ
พอดีปู่มานอนอยู่เปตัวนี้ล่ะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
งูมานอนอยู่นี่เนี่ยนอนขดเฝ้าปู่อยู่เนี่ย
ค่ะ
งูเป็นตัวสีนี่นี่เป็นคือสีผ้าเช็ดบาดเนี่ย
อืม
งูเป็นตัวสีนี่แต่ว่าเป็นหัวสีเขียวว่ะที่เนี่ย
อืม
อืม
ปู่ถ่ายรูปไว้เบิ่งอยู่เดี๋ยวมียืนยันเบิ่งอยู่ปู่ก็ยังแปลกใจอยู่เอ้า เด็กมันสิออกไปแม่คันมันสิออก17กับ19อีหลีก็ไปแม่อาจารย์ปู่ว่าก็เลยไปอีหลี
เออก็เล่น
เราก็เรื่อยๆไปก็เป็นจังบุญอยู่ดอกปู่ว่ามันก็เป็นเทวดาคือว่าเนาะเพิ่น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ภูมิเพิ่นอยากให้เฮา
ค่ะเอาพี่น้องก็รอนะคะสำหรับเลขสวดเงินห้างแล้วก็เหรียญล่อหาก็รอเบิ่งนะคะว่าพระอาจารย์สิได้สวดมื้อใดนะคะเดี๋ยวก็แอดมินนะคะหลายๆช่องก็จังสิมาถ่ายทำให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เจ้าที่เจ้าภูมิ
นี่เด้อนี่นอนขดอยู่นี่
โอ้ก็โตใหญ่นะคะ
อืม
หัวนั่นตัวสีเขียว
อือ
นอนขดอยู่ทั้งข้างนี่เลยนี่บอกไปจังค่อยไป
หัวสีเขียวอีหลีเหรอครับนี่
หัวสีเขียว
โอ้หัวสีเขียวเลยเนาะค่ะเนาะ
ก็เลยบอกว่าเอาคันมันสิออก17อีหลีก็ไปแต่แม่ซั่นเนาะเพิ่นก็เลยไป
โอ้ค่ะ
นะ น่ะ
มันเป็นงูอิหยังน้อแนวนี้
ครับ
ก็บ่ฮู้จักคือกัน FC แอดมินบอกมาเฮาตีเบิ่ง
บ่รู้แหล้ว
โอ้เพิ่นมาให้โชคเนาะปู่เนาะ
นี่น่ะปู่ก็เลยตีเป็น 17 งูตัวนึงกับตัวน้อยมันก็เป็น7ปู่ก็เลยตีไปจังซั่นมันก็ได้ปลุกอีหลีเด้
งูอิหยังหัวสีเขียว
ครับ
ครับครับแม่นครับมันก็บ่เป็นอย่างอื่นน่ะปู่
ค่ะ
<laughs> นั่นน่ะ
คือกันกับ พญานาคพ่นน้ำกัน11771 เท่านั้น
แม่นพ่นน้ำกับหนึ่ง
แม่น
ครับ
พญานาคกับเจ็ดก็เลยตีจังซั่นนะ
ค่ะ เอาวันสุดท้ายนี้ขอขอบคุณขอบคุณปู่เด้อค่ะ
เอา
ครับ
FC มินพอเฮาก็อดเอากันเด้อเฮา
ค่ะ
ครับ
บ่ต้องไปกระตือรือร้นมันดอก
ค่ะ เดี๋ยวจังมาตามเนาะค่ะเนาะ
ปูเคยบอกว่าขั้นบัตรสุดท้ายให้มันได้เต็มร้อยปูว่าน่ะ
ค่ะ แม่นค่ะ
เฮาอย่าไปกระตือรือร้น
ครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุเจริญพร
สาธุครับ
สาธุเด้อสาธุ
เจริญพรเด้อผู้ถือ
สาธุคร
ค่ะ
ผู้โชคผู้หมานนำสาธุเอาไม้งวดหน้าเฮา
ับ ครับพี่น้องเฮา มื้อนี้กระทั่งช่องเฮาก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องเฮาวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้มาแสดง ความยินดีกับปู่สายเขมรนะครับ ตัวเลขแนวทางกะเข้าตรงๆเลยนะครับ พี่น้องเฮา17นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับท่านพระอาจารย์ว่าก็รอใจเย็นๆนะครับ FC เฮาครับรอจักก่อน
เพิ่นมาเบิดแล้วบ่ล่ะพ่อ
นะครับกะคง
มาเบิดแล้วบ่ในบ้าน
บ่อีกบ่โดนบ่นานนะครับเนาะ
เพิ่นมาไปเบิดแล้วบ่
ครับก็รอครับเพราะว่ามื้อนี้ทางช่องเฮามาแสดงความยินดี
จักโมงแล้ว
กับปู่เฮาและก็ FC ที่โชคที่หมานนำปู่ สุดท้ายนี้ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแห้ง สวัสดีครับ